สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ เรามาดูผักกาดขาวกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจำได้ไหม5ต้นนี้ครับที่เคยบอกไว้ว่า นี่นะ1 2 3 4 5นี่นะที่เคยบอกไว้ว่าเขาแก่นแล้วเขาจะตายนะเราก็ลองมาใส่กระถางเพาะดูนะ ปรากฏว่างามมากๆเลยเพื่อนๆดูนะแต่ละต้นนี่งามจริงๆ เพราะว่ารุ่นพี่ๆเขาแก่ไปหมดแล้ว เหลือแต่พวก5ต้นเนี่ยรุ่นพี่ๆเขาแก่จนกินไม่ได้แล้วออกดอกแล้วไหมเพื่อนๆ ก็เลย ของใหม่กำลังทำอยู่นะคะน้านะกำลังจะโตนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆคะน้านะ ก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะโตถ้าพวกนั้นเดี๋ยวเราจะต้องลงกระถางนะแต่ตอนนี้5ต้นนั้น5ต้นที่เห็นนั่นนะ เริ่มจะกินได้แล้ว ที่แรกนึกว่าจะไม่โตจะทิ้งอยู่แล้วเพื่อนๆไปดูคลิปนะที่ทำไว้คลิปเก่าๆนะไม่นานเพียงสักเดือน2เดือนนี่แหละ ส่วนในกระถางนี้ที่เห็นเนี่ยนะ ต้นไชเท้า ลองปลูกดูนะไม่รู้ว่ามันจะ ได้กินหรือไม่ได้กินก็ลองดูนะแล้วคอยมาดูกันนะ มีเพื่อนๆ หลายคนถามว่า ปุ๋ยหมักพืชสด ให้ยังไงนะ วิธีให้ยังไงแล้วก็กี่วันใช้ได้นะ เรามาดูกันนะ มี ทำไว้แล้วปุ๋ยหมักพืชสดนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะ เห็นไหมเพื่อนๆลาขาวเยอะมากเลยนี่ ที่เราทำเองนะหญ้านะใช้หญ้าทำนะ วิธีให้ก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อาจจะต้องถือกล้องไปด้วยเอานะ โทษนะเพื่อนๆคนเดียวนะเดี๋ยวลากถุงมาเลย นี่นะ เราก็เนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยสัก ถ้ากระถางหน่อยเนี่ยก็2กำมือนะเพื่อนๆมองเห็นไหมนี่นะ เราก็จับโรยไปแค่นี้เองโอ้ยโทษนี่ โอ้ลาขาวนี่พืชจะชอบมากเลยบางคนบอกว่านึกว่าปุ๋ยเสียไม่เสียนะ ลาขาวเนี่ยเป็นโปรตีนของพืช จับยัดลงไป ใบมันแน่นเสียดายกลัวใบหักนี่ไม่มีอะไรก็จับยัดลงไป เดี๋ยวเราก็ราด ด้วยน้ำ นี่นะ หรือน้ำปลาหมักยิ่งดีเดี๋ยวผมจะราดด้วยน้ำปลาหมักน้ำน้องเห็นไหมเพื่อนๆนี่นะขอโทษนะผมจับยัดไปก่อนนะนี่ เนี่ยง่ายๆแค่นี้เอง อาทิตย์ละ2ครั้งนะ ผมเอากล้องมาตั้งดีกว่าไหมนี่ นี่เห็นไหมครับ จับยัดเข้าไป ไม่มีอะไรนะนี่ ไม่ต้องกลัวต้นไม้จะตายนะเพื่อนๆเพราะว่า เขาเป็นอาหารเขาไม่ได้เป็นสารพิษอะไรนะนี่จับยัดเข้าไป นี่นะ มีเพื่อนๆบางคน บอกว่าพูดจา วกวน <laughs> ชักช้า ก็ แล้วแต่นะครับอันไหนดีก็เอาไปนะเพื่อนๆไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะ แล้วก็ถ้าชอบก็ดูนะเพื่อนๆนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะไม่ต้องมาต่อว่ากันนะผมให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้ชมนะ อันไหนดีก็เอาไปนะ เพราะว่าคนทำคลิปมีเยอะแยะนะถ้าไม่ดีก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ แล้วไม่ต้องต่อว่ากันนะครับ เราพยายามเผยแพร่นะบางที พูดมาพูดไปอาจจะซ้ำกันมาซ้ำกันไปก็ ขอโทษด้วยถ้าชอบก็ ลองเอาไปใช้ดูนะเพื่อนๆนี่ ทำให้เห็นแล้วนะไม่ยากนะ วันนี้มีคนถามมาว่าให้ปุ๋ยหมักให้ยังไง โทษนะครับมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง ล้วงนะ นี่นะลาขาวทั้งถุงเลยเพื่อนๆหญ้านะหญ้าสด ที่เพิ่งทำไปเมื่อเร็วๆเนี่ยนะ เพื่อนๆไปดูนะคลิปนะ แล้วเรามาดูกันนะว่าผักจะงามขึ้นอยู่ไหม นี่ให้ปุ๋ยรอบที่2นะเพื่อนๆ เพราะว่า วันนี้เตรียมของมาบ้างแล้วนะจะได้ไม่คลิปจะได้ไม่ยืดเยอะ นี่นะ จับยัดลงไปเลยไม่มีอะไรนี่ ยัดลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็ราดด้วยน้ำแต่เราเตรียมน้ำปลาหมักไว้นะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ภาพอาจจะไม่สวยนะเพื่อนๆเพราะว่าทำมือเดียวนะนี่ โอ้โหปุ๋ยนี่สุดยอดนะเพื่อนๆ มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะเพราะว่าเขา อยู่ริมถนนด้วยแล้วบางทีเขาทำนามีเสียงยิงนกปืนยิงนกไล่นกนะเพื่อนๆ นี่นะ เอาแค่5ต้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะราดน้ำให้ดูนะวิธีราดยังไงนะ งามงาม นี่ต้นนี้ใหญ่มากมี5ต้นนะเพื่อนๆไปดูคลิปนะจำได้ไหมต้นเล็กๆเอง มันแกนอาจจะทิ้งอยู่แล้วนะพอดีกระถางเหลือเราก็จับมาใส่กระถาง แต่พวกพี่ๆเขาแก่ไปหมดแล้วทานไปหมดแล้วนั่น ไม่ทานก็ออกดอกเลยไหมเพื่อนๆนี่แก่แล้วออกดอกละ รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ให้ปุ๋ย ปลาหมักกันนะเพื่อนๆนะ ผมอาจจะต้องขออนุญาตตั้งกล้องนะ เราไปดูวิธีให้น้ำปลาหมักกันนะ ถ้าไม่มีน้ำปลาหมักนะ เราก็น้ำเปล่าก็ได้ มองเห็นไหมมองเห็นไหม เดี๋ยว นี่นะ น้ำปลาหมักเราทำเองนะเพื่อนๆน้ำในนี้10 ลิตรนะ เดี๋ยวดูวิธีใส่นะ ไม่ต้องเยอะเยอะมันจะเปลืองใส่นิดหน่อยพอ นี่แค่นี้พอ3 วันลดทีหรือ3 วันให้ทีนะแต่น้ำนี่ต้องลดทุกวันนะถ้ามันต้นไม้มันแห้งเราต้องให้น้ำทุกวันนะ นี่แหละแค่นี้เองเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถึงไหมเนาะถึงไหมถึงไหม นี่ไง เพื่อนๆดูนะ เท่ากับ ให้2 อย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยนะเพื่อนๆ เอาให้พอให้ชุ่มเลย แล้วถ้าจะกินนะตอนเช้านะเพื่อนๆเด็ดตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะจะหวานกรอบมากๆเลย เพราะว่าถ้าแดดออกแล้วมันจะขมละ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมถึงขมเพราะว่า ถ้าผักเนี่ยเขาปรุงอาหารนะน้ำมันจะระเหยไปจากต้นไง พอน้ำระเหยไปปุ๊บ จะเหลือความขมละ เดี๋ยวนะขอน้ำอีกกระป๋องนะพอดีน้ำอยู่ใกล้ๆ นี่ มองเห็นไหมครับ นี่นะน้ำปลาหมักนะ แค่นี้พอ แค่นี้ผักก็งามแล้วนะเพื่อนๆ นี่ว่าพร้อมที่สุดแล้วนะก็ยัง ถ้าจะกินนะพรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว แต่อย่างที่บอกอ่ะถ้ากินก็ไม่มีผักให้เพื่อนดูบางที ไม่ค่อยกล้ากินอ่ะปล่อยให้เขาแก่ไปเลยก็มีกินไม่กินอย่างพวกเนี้ยกินไม่ทันแก่ไปละ โอ้โหงามจริงๆ นี่นะแค่นี้เอง เพื่อนๆเห็นแล้วนะว่าวิธีให้ปุ๋ยปลาหมัก กับปุ๋ยหมักพืชสดให้ยังไงกี่วันให้ทีนะถ้าเรามีเองทำเองเนี่ย อาทิตย์ละ2 ครั้งปุ๋ยหมักพืชสดนะ อาทิตย์ละ2 ครั้งแต่น้ำปลาหมักเนี่ยให้วันเว้นวันได้ ให้ทุกวันได้ยิ่งดี แต่ว่า เราให้วันเว้นวันนะ แล้วเขาจะโตไวมาก เดี๋ยวไว้รอดูนี่ดีกว่าเพื่อนๆคะน้า ต่อไปก็จะเป็นต้นแบบนี้ ตอนนี้เรากำลังดูแลเขาอยู่นะ ขอเวลาสักหน่อยนึงถ้าเขาไม่ตายก่อนนะเพราะว่าเราต้องดูแลเขาอย่างดีเลย เดี๋ยวเขาจะโตให้เรากิน ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มานะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ แล้วก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะ สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะเพื่อนๆสวัสดีครับ